สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ พบกับ KruTAO อีกครั้งหนึ่งนะครับในการอธิบายแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับ วันนี้คุณครูจะมาอธิบาย หนังสือแม่บทนะครับมาตรฐานของอจทในหน้า 76 81 82 และ 83 นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย นะ นี่ตัวอย่างในหน้า 76 ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขออภัยนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเรามา นี่เรียนรู้กันเลยเดี๋ยวกูจะขยายนิดนึง นี่หน้า 76 นะ ระบายสีจำนวน 3 จำนวน <coughs> ที่มีผลบวก เท่ากับจำนวนที่อยู่บนหุ่นยนต์ นั่นหมายความว่านักเรียนนำสี เป็นสีไม้จะดีนะครับ เพราะถ้าสีน้ำเนี่ยมันอาจจะทะลุได้ นะครับให้มาระบายนะครับ ระบายตรงนี้ตัวเลขนี่ครับ แต่ละหุ่นยนต์เขาให้ตัวเลขมาทั้งหมดก็ อันนี้ 6 อันนี้ 5 อันนี้ 5 จำนวนอันนี้ 5 จำนวน มีตัวกลางที่เยอะที่สุด นักเรียนก็ ต้องใช้หลักการคำนวณ นะครับคำนวณตัวเลข 3 จำนวนด้วยกัน นั่นหมายความว่านำตัวเลขมาบวกกัน แล้วมันได้เท่ากับ ค่าที่อยู่ในหุ่นยนต์ <coughs> ก็คือตัวนี้เนี่ย ให้มันเลขเท่ากับ ตัวเลขที่อยู่บนหุ่นยนต์ คุณครูให้หลักสังเกตนิดนึงว่าให้นักเรียนนำตัวเลขที่มัน ใกล้เคียงนะ เข้าใกล้เคียงกับ ค่าที่อยู่ในหุ่นยนต์มาบวกกันก่อน ยกตัวอย่างเช่นข้อที่1เนี่ย ตัวไหนที่บวกกันแล้วมันใกล้เคียงกับ949มากที่สุด คุณครูคิดว่าน่าจะเป็น2ตัวนี้ นะบวกกันแล้วมันเข้าใกล้ที่สุด แล้วมันเหลือเท่าไหร่เราลองมาดูกันเราก็ตั้งบวกเลยนะครับ เราตั้งบวกเลยนะ บวกกันธรรมดาเลยนะลูก เอา8บวก9ทำยังไงเอา9ไว้ในใจใช่ไหมแล้วก็มา8นิ้ว ลืมหรือยังบางคนบวกไม่เก่งก็ต้องนับนิ้วลูก9แล้ว10 11 12 13 14 15 16 17ได้17นะครับ ได้17เป็นเลข2หลักนะเติมตัวหลัง ทดตัวหน้าก็คือเลข1ทดไปข้างหน้าทดไปหลักต่อไปนะ ต่อไปบวกหลัก10 1บวก1เป็น2บวกอีก4เป็น6อันนี้ได้8นะ ทีนี้มาดูสิ ได้867เอาเลขอะไรมาบวกแล้วมันถึงจะเข้าใกล้กับ949มากที่สุด ถ้า100มาบวกก็เกินเนาะ เอา200มาบวกก็กลายเป็นพันกว่าก็เกิน มันก็เหลือเลข28 82ลองมาบวกต่อดูซิได้ไหม ได้9 6บวก8เป็น14เนาะ ทด1ได้9อ้าวตรงกันเลยเพราะฉะนั้นก็นักเรียนก็นำสีมาระบาย นักเรียนจะนำสีอะไรมาระบายก็ได้นะ ระบายพยายามอย่าเอาใช้สีเข้มเกินไปนะลูกนะเดี๋ยวมันจะลบตัวหนังสือ นะครับอันนี้ครูไม่มีสีเข้มนะครับในคอมพิวเตอร์ครูไม่มีสีเข้มครูก็ต้อง ขออนุญาตใช้สี มันลบไปเลยอย่างเงี้ย พยายามอย่าให้ตัวหนังสือมันหายนะลูกนะอย่าให้ตัวเลขมันหายนะครับให้มันเห็นตัวเลขพูดง่ายๆนะครับก็ระบายอย่างเงี้ย ทุกข้อก็ทำลักษณะเดียวกัน นะทุกข้อทำลักษณะเดียวกัน นะครับ ข้อ2 <coughs> รูปที่2นี่ก็ไปหาดู <coughs> ขออภัยครับ <coughs> เสียงครูก็เป็นอย่างนี้แหละ <coughs> รูปที่2ก็ไปหาดูนะ ว่าสังเกตดูว่าอันไหนมันเข้าใกล้อย่างเงี้ยเอา200บวก400ก่อนดีไหมมันเข้าใกล้700แล้ว แล้วก็ไปหาตัวอีกตัวหนึ่งเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็ อันนี้เป็นการฝึกนักเรียนนะครับฝึกเป็นการบวกฝึกบวกนักเรียนนะครับให้นักเรียนได้รู้จักการบวกนะ ทางครูผ่านนะครับหน้านี้นะ เป็นการ ฝึกให้พวกเราได้รู้จักการบวกเลข3หลัก ไม่ใช่3หลัก3จำนวน3หลักด้วยนะครับโอเคหน้า76ผ่านนะครับ ต่อไปไปดูหน้า 81หน้า81นี้เป็นการแก้โจทย์ปัญหาแล้ว <coughs> นะเป็นการแก้โจทย์ปัญหา <coughs> เป็นการแก้โจทย์ปัญหา นะครับ โดยใช้ การวาด bar model นะครับการวาด bar model นี่เป็นแบบนี้นี่ก็คือการวาดแบบนี้ลูกเนี่ยนะ เนี่ยวาดแบบนี้คือเขาเรียกว่าวาด bar model เพราะเราจะมาฝึกวาดกันนะครับ ดูตัวอย่างก่อน ไม่ยากไม่ยากอย่าเพิ่งไปคิดว่ามันยาก แอนซื้อหนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ราคา129 บาท และหนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ราคา135 บาทแอนจ่ายค่าหนังสือ2เล่มรวมกันเท่าไหร่ รวมกันคือการบวก พันโจทย์ใน ช่วงนี้ก็จะเป็น โจทย์การบวกให้นักเรียนจำไว้ว่า โจทย์ลักษณะแบบนี้เป็นการบวกนะครับ พร้อมทั้งวาดบาร์โมเดลเนี่ยก็วาดตัวนี้นะ มาดู วาดยังไง ก็วาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมต่อกันนั่นเอง วาดเป็นรูปสี่เหลี่ยม ต่อกันนะครับคุณครูขอให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดวาดนะครับ ในการวาดนะ เอาไม้บรรทัดวาดดีๆลากเส้นดีๆนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ กองสี่เหลี่ยมแรกเนี่ย สีเหลืองเนี่ย วาดขึ้นมาปั๊บนะครับนักเรียนใส่ปีกกา ใส่วงเล็บปีกกาเนี่ยนะ ใส่วงเล็บปีกกานะครับ แล้วก็เติมตัวหนังสือเข้าไปว่าเป็นหนังสือคณิตศาสตร์ ถ้าเขียนไม่พอก็ใส่คณิตศาสตร์ธรรมดาก็ได้นะ แล้วก็ใส่จำนวนเลขลงไป129ทีนี้การรวมกันก็ให้นำ เนี่ย สี่เหลี่ยมมาต่อกันเลย วาดสี่เหลี่ยมต่อกันเลยนะครับสำหรับการรวมกันนะ มันจะมีอีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้นะ นำสี่เหลี่ยมมาต่อกันเลยสี่เหลี่ยมต่อไปก็คือหนังสือวิทยาศาสตร์จำนวนเท่าไหร่ล่ะ135ก็ใส่ปีกกาเหมือนกัน นะครับข้างล่างก็ปีกกาคุมเลยนี่คือโจทย์ต้องการหาว่ามันเท่าไหร่ เรายังไม่รู้เราก็ใส่เครื่องหมายคำถามไว้ จะเป็นลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้ว เราก็มาเขียนประโยคสัญลักษณ์นะครับว่านี่คือประโยคสัญลักษณ์ที่ได้ก็คือ129บวก135นักเรียนก็ไปตั้งบวกข้างนอก นะครับ ตั้งบวกข้างนอก ไม่ใช่ว่ามาทดในหนังสือแบบนี้คุณครูนะไปตั้งบวกในกระดาษ ในสมุดนักเรียนก็ได้ นะครับ คุณครูอธิบายครูก็เลยทดลงไปในหนังสือให้ดูนะครับ 9บวก5เป็น14ใส่4ทด1 1บวก2เป็น3 3บวก3เป็น6 1บวก1เป็น2ก็ได้264ก็เติมลงไปนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้น นะ ทีนี้นักเรียนมาดู แบบฝึกหัดหน้านี้ นี่ ไม่ยากเลยเขาให้มาแล้วนี่ ง่ายมาก เติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องว่าง ต้นเดินทางจากบ้านถึงโรงเรียนเป็นระยะทาง550เมตร จากนั้นเขาเดินทางไปโรงเรียนถึงวัดเป็นระยะทาง230เมตร ต้นเดินเป็นระยะทางทั้งหมด หรือรวมเนี่ย เป็นการ บวกนะครับ ก็นำ บาร์โมเดลมาต่อกัน ข้อนี้นำบาร์โมเดลมาต่อกันบาร์โมเดลแรกคืออะไรเนี่ย บาร์โมเดล มันเนี่ยบาร์สีเหลืองนี่คืออะไร บ้านถึงโรงเรียนใช่ไหม พื้นที่มันอาจจะไม่มาก บ้าน ถึงโรงเรียน บ้านถึงโรงเรียน เท่าไหร่เอ่ย550นี่550 เมตรนี่จากโจทย์เลยเอาเราจากโจทย์นี่แหละ สีนี้แหละครับสีครีมครีมนี่ โรงเรียนย่อแล้วกัน ถึงวัด ใช่ไหมเท่าไหร่เอ่ย ตามโจทย์มาคือ230นะ ทีนี้ ตัวนี้คืออะไร โจทย์ต้องการจะรู้ อ้าวลูกชายมาแล้ว โจทย์ต้องการที่จะรู้ก็คือ ใส่เครื่องหมาย คำถามเข้าไป ใส่เครื่องหมายคำถามเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้เราทำอะไรเราทำการบวก550บวก230ได้เท่าไหร่ นักเรียนไปตั้ง ทดข้างนอกนะครับ ตั้งทดข้างนอกนะ ได้0ได้8ได้7นะ ได้780ตัวนี้เติมอะไรลูก780เหมือนกันเห็นไหม เสร็จแล้ว นะครับ ก็ได้เป็น นี่คือวิธีการทำ หนูลงไปข้างล่างก็ลูกไป ก็ได้มาแล้วนะครับ เห็นไหมไม่ยากเลยนะครับให้นักเรียนสังเกตโจทย์แล้วก็วิธีที่ครูทำให้ดูนะครับ ต้องฝึกนะลูกนะ คนที่ฝึกบ่อยๆถึงจะเก่งนะครับ ถึงจะเกิดความ คล่องนะครับบวกบ่อยๆฝึกบวกบ่อยๆ เดี๋ยวไปหน้าต่อไปเลยนะครับ ฟังไม่ทันยังไงย้อนคลิปกลับไปฟังนะลูกนะ หน้าต่อไป มาแล้วเรามาฝึกเติม ตัวเลขนะครับ คุณครูจะยกตัวอย่างให้ ในหน้า82นี่นะ หน้า82คุณครูจะยกตัวอย่างให้1ข้อนะครับ มาดูข้อที่1มีเด็กมาเที่ยวชมสวนสัตว์ในวันเสาร์254คน และมีเด็กมาเที่ยวชมสวนสัตว์ในวันอาทิตย์324คนมีเด็กเที่ยวชมสวนสัตว์ รวมกันกี่คนรวมกันกี่คน โอ้ มันอะไรมันใหญ่จัง รวมกันกี่คน รวมเป็นการบวก ลักษณะแบบนี้บาร์จะต่อกันเลย นะครับบาร์จะต่อกันเลยเห็นไหม วันเด็ก วันเสาร์เนี่ยวันเสาร์มีกี่คน เติมลงไป ยากไหม ย้อนกลับไปดูเมื่อกี้ก็ได้นี่ วันอาทิตย์มากี่คนนี่ไง324คน อันนี้อะไร เครื่องหมาย คำถาม ตรงนี้พอจะเติมเองได้ไหม ได้ไหม คุณครูว่าน่าจะได้นะ คุณครูใบ้ให้ตรงนี้คืออะไรบวก นำเลข2ตัวมาบวกกันใช่ไหมครับนำเลข2ตัวมาบวกกันแล้วผลลัพธ์ตัวนี้ทำยังไง ตัวนี้ก็ตั้งบวกเลยลูกเขามีให้ที่ให้ตั้งบวกแล้วนี่245 324หาผลบวกเองนะ หาผลบวกเองนะ แล้วมาเติมนะ โอเคไหม คุณครูอยากให้ทำเองบ้างนะครับไม่ใช่ว่า บอกไปหมดแล้วนักเรียนไม่ได้ทำอะไรเลย คุณครูน่าจะเข้าใจนะ ถ้าไม่เข้าใจตรงนี้ย้อนคลิปกลับไปฟังหน้าเมื่อกี้นะลูกนะ โอเคนะคุณครูผ่านนะข้อนี้นะ คุณครูจะพาไปดูข้อ2นะครับต้องฝึกทำเองนะลูกนะ ครูจะพาดูข้อ2ข้อ2มันเป็นบาร์ไม่เหมือนกันนะ คุณครูถึงอยากจะพามาดู ข้อ2หนังสือกอมีจำนวน360หน้าหนังสือขอมีจำนวน หน้ามากกว่านี่มากกว่าหนังสือกออยู่36หน้าหนังสือขอมีจำนวนกี่หน้ามากกว่าเท่าไหร่ทำไมถึงจะมากกว่าลูกก็ต้องเป็นการบวก ถ้าโจทย์ลักษณะนี้ ให้เขียนบาร์แยกเห็นไหมเนี่ยบาร์มันจะแยกกัน บาร์แรกคืออะไร บาร์แรกคือหนังสือกอกี่หน้าล่ะ นี่ไง360หน้าเติมลงไป บาร์ที่สองก็คืออะไรนี่บาร์ที่สองเราไม่รู้หรอกแต่มันต้องยาวกว่าบาร์แรกต้องเขียนให้ยาวกว่าบาร์แรกนะ เขียนให้ยาวกว่าบาร์แรก ยาวไปสักนิดนึง นะครับ แต่ทีนี้มันยาวกว่าเท่าไหร่เนี่ยเขียนลงในปีกกาเล็กๆนี่เห็นไหมนี่ ในปีกกาเล็กๆนี่ มันยาวกว่าอยู่36หน้า นะมันยาวกว่า36หน้า เสร็จแล้วก็นำตัวเลขมาทำอะไรมาเติมลงข้างล่าง เหมือนกันลักษณะเดียวกัน360บวก36ได้เท่าไหร่หาเอง คำตอบตรงนี้หาเองนะ ตัวนี้ทำอะไรเติมลงไป360นี่เขามีหลักให้มาแล้ว เขามีตารางหลักมาให้เลยตัวนี้ก็36บวกลงไป อ้าวไอ้ลูกชายมาวุ่นวายอะไรตรงนี้ อาจจะเพิ่งเล่นลูกอย่าเพิ่งเล่นเดี๋ยวครูสอนเดี๋ยวพ่อสอนพี่ก็แป๊บนึง ได้แล้วนะครับ นี่ก็หาคำตอบลงไปนะลูกนะหาคำตอบลงไป หาคำตอบลงไป คุณครูลืมปิดลายตัวนี้ อ้าว ยังไงถ้า ไม่ยากหรอกเพราะว่านะครับไม่ยากนะตรงนี้นะเติมลงไปได้แล้ว เอามาดูหน้าต่อไปที่มันจะมีความวุ่นวายสักนิดหนึ่ง นะครับ มันจะมีความวุ่นวายสักนิดหนึ่งหน้าสุดท้ายหน้าที่ 83หน้า83นะ ฟืบ หน้า 83 นะครับ เดี๋ยวกูจะพาทำ มันจะยุ่งยากตรงที่เราต้องมาเขียนบาร์เอง นะต้องมาเขียนบาร์เอง นะครับ เก๋ทำแซนด์วิชทูน่า236 ชิ้นสำหรับงานเลี้ยง นัดทำแซนด์วิชไข่และชีสให้เก๋เพิ่มอีก158 ชิ้น เก๋มีแซนด์วิชทั้งหมดกี่ชิ้น ก็แสดงว่าตอนแรกบาร์ตัวแรกเป็นอะไร บาร์ตัวแรกเป็นอะไรลูก ฟึบ แซนด์วิช ทูน่า เท่าไหร่เอ่ยเท่าไหร่เอ่ยใส่ ปีกาแล้วก็ใส่ตัวเลขไปด้วย236นะครับ ทำเพิ่มเข้ามาอีก ฟ้าต่อกันเลย จริงๆไอ้แท่งนี้น่าจะสั้นกว่าเนาะ กูลบก่อน เพราะว่ามัน158ต้องน้อยกว่า200นี่ต้องสั้นกว่า แต่จะเขียนพอไหมเนี่ย แซนด์วิช ไข่ และ ชีส เท่าไหร่เอ่ย นักเรียนไปแต่งให้สวยๆนะ ใช้ไม้บรรทัดทำให้ดีนะลูกนะ158นะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้เท่าไหร่ล่ะ ทั้งหมดนี้เท่าไหร่ล่ะ เครื่องหมายคำถาม เนี่ยเราจะวุ่นวายตรงที่เราต้องวาด bar model เอง นะครับได้แล้วนะ ได้เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวตรงนี้นักเรียนไปขยายให้มันกว้างกว่านี้นิดนึงนะลูกนะ ขยับนะใช้ไม้บรรทัดทำนะครับ ใช้ดินสอวาดดีๆใช้ไม้บรรทัดทำดีๆนะครับ เอาตัวนี้ก็เติมตัวเลขลงไป236บวกเท่าไหร่เอ่ย158คำตอบเติมลงไปเองนะ อันนี้ก็ตั้งเลย236บวกด้วย158แล้วก็หาคำตอบลงมา คำตอบ3ตัวนี้ <coughs> มันจะต้องเป็นเลขเดียวกัน นะเป็นเลขเดียวกัน นะอันนี้ไปจัดการ bar model เนี่ยให้มันสวยๆนะลูกนะคุณครูไม่มีไม้บรรทัดในคอมเนาะมันก็ต้องเอา ไม้บรรมือนี่แหละลากเลย นะ ไปฝึกทำนะลูกนะ ทำให้มันได้นะครับ คุณครูเชื่อว่าทำได้แน่นอนยังไงฟังไม่ทันก็ย้อนคลิปกลับไปฟังนะครับย้อนคลิปกลับไปฟัง ทีนี้ไม่ดู ข้อนี้ ไปให้นิดหนึ่งว่า bar model เหมือนกับข้อแรกก็คือนำแท่งสองแท่งมาทำอะไรกันเลย อ้าว รุดมิตรแตม เท่าไหร่นี่ 218 ดวง รุดมีสแตมน้อยกว่าพล58 ดวง รุดและพลมีสแตมรวมกี่ดวง อ้าวเพราะแสดงว่าพลต้องมีสแตมมากกว่าใช่ไหม พลมากกว่า ต้องเป็นการบวก นะลักษณะเหมือนข้อไหน ลักษณะเหมือนข้อ2ที่ผ่านมาก็คือ มีบาร์กี่แท่ง2แท่ง มีบาร์2แท่ง แต่ว่า
เอามานี่เอามานี่
อีกแท่งที่2ต้องอยู่ข้างล่าง ไม่ร้องไม่ร้อง พ่อสอนอยู่ลูก
กรรไกร
ไม่ต้องเดี๋ยวน้องร้อง นะครับ ขออภัยนิดนึงนะครับลูกมากวน อันนี้ก็เป็นแท่งแรกก็คือเป็น รุดมีสแตม นะครับแท่งที่2เป็นอะไรลูกเติมเองนะครับ รุดมีสแตมมากกว่าพลนะครับอาจจะเขียนไว้ตรงนี้ก็ได้นี่ รุดมีสแตม รุดมีสแตม น้อยกว่าพลตัวทีเมื่อกี้ครูบอกว่ามากกว่าพลเนาะน้อยกว่าพล แสดงว่าพลต้องมากกว่า พลมากกว่าเท่าไหร่ล่ะ ตัวนี้พลมากกว่าเท่าไหร่58เริ่มจะไม่ใบ้แล้วแหละ นะ อันนี้218เดี๋ยวตัวนี้เรามา เติมตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะ58เสร็จแล้ว ทั้งหมดนี้คือเท่าไหร่ไม่รู้เนาะไม่รู้เนี่ยลักษณะจะเป็นแบบนี้นะบาร์ข้อที่2นะครับ ก็จะแยกบาร์กัน ส่วนตัวเลขตรงนี้นะไปเติมได้ไหม คุณครูว่าได้น่าจะได้อยู่แล้วเนาะ มันมีหลายช่องกว่าเดิมทำยังไง เอาว่าหาผลก่อนพลมีสแตมเท่าไหร่ล่ะ พลมีสแตมเท่าไหร่ เพราะนั้น เขาบอกว่ารุ่นและพลมีสแตมเท่าไหร่อ๋อต้องนำมีบาร์หนึ่งนะลูกนะ ต้องมีอีกบาร์หนึ่งมาต่อกันอีก ก็คือเป็นบาร์ของใคร บาร์ของรุด มาต่อกันอีกโอ้นี่3บาร์เลย รุด มีสแตม นะครับรุดมีสแตม ขออนุญาตลบตัวนี้ จริงๆแล้วมันต้องคำถามมันต้องเป็นอย่างนี้คำถาม ตัวนี้เป็นอะไร ตรงนี้เป็นพลมีสแตม ตัวนี้เป็นพลมีสแตมใช่ไหม เนี่ยพลมีสแตม รุดมีสแตม นะครับ รวมกันเป็นเท่าไหร่มาหาพลก่อน พลมีสแตมเท่าไหร่ก็คือ218พลมีมากกว่าต้องบวกมากกว่าเท่าไหร่มากกว่าอยู่58ดวง เติมลงไป โอเคไหมพันตัวนี้เท่าไหร่218บวกกับ58นะครับได้คำตอบเท่าไหร่ มาทำไงต่อมาบวกกับสแตมของรุดอีกทีหนึ่ง ได้เท่าไหร่ บวกเลยนะ16ทด1ได้7ได้2เพราะนั้นได้เป็น276 276ต่อไปมีสแตมรวมกันก็คือเอา276บวกกับสแตมของรุดคือ218ได้เท่าไหร่หาคำตอบเองนะหาคำตอบเอง โอเคนะคุณครูช่วยเยอะแล้ว เดี๋ยวจะได้ไม่ทำเอง ข้อนี้เอาไปมาไม่ได้ทำเองเลยนะครับโอเคนี่ลักษณะของการ มันจะวุ่นวายสักนิดหนึ่งนะลูกนะ bar model นะครับแต่จริงแล้วเรา ถ้าเกิดเราอ่านโจทย์ให้มันเข้าใจแล้วเราไม่ต้องไปใช้ก็ได้ในชีวิตประจำวันนะแต่ครูอยากจะสอนให้เราได้รู้จาก bar model เฉยๆนะครับ ยังไงถ้าฟังคลิปไม่ทันย้อนคลิปกลับไปฟังนะครับ ย้อนคลิปกลับไปฟังแล้วก็ ตั้งใจเรียนนะลูกนะ ตั้งใจเรียน นะครับคุณครูอยากให้พวกเรา ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับขอให้พวกเราตั้งใจฟังไม่ทันตรงไหนย้อนคลิปกลับไปฟังนะครับมันไม่ยากนะครับ หลักการเรียนหนังสือต้องสังเกตแล้วก็ต้องจดจำนะครับฝึกบ่อยๆเดี๋ยวพวกเราจะเก่งนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ